ฟอสฟอรัส คุณต้องคุมอยู่ที่ 2.5 ถึง 4.5 นี่ค่าฟอสฟอรัสนะคะทุกท่าน ฟอสฟอรัสเนี่ยจะส่งผลให้ทุกท่านมีอาการคันในผิว คัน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 นะคะ กลุ่มนี้มักจะมาจากอาหารแปรรูปทุกชนิด เช่น ขนมปัง ไข่แดง ผลิตภัณฑ์ที่มาจากไข่แดงนะคะ รวมถึงธัญพืชถั่วต่างๆ นมก็เกี่ยวนะคะ ดังนั้นถ้าใครมีอาการคันในผิว ให้ลดอาหารกลุ่มนี้ก่อน ใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องอาหารนะคะ สามารถกด add เจล Society ได้นะคะ ตรงนี้สามารถที่จะ add มาได้นะ เดี๋ยวมันมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่จริงๆลินมีคลิปวิดีโอนะคะที่แยกไว้แล้วนะคะสำหรับกลุ่มฟอสฟอรัสสูงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ กลุ่มฟอสฟอรัส มาค่ะ นี่นะคะ อ่ะคุมไม่เกิน 2.5 ถึง 4.5 นะคะ ทุกท่าน โอเค ปุ๊บ นี่นะคะ อาหารที่ฟอสฟอรัสสูง ไข่แดงเนื้อติดมันนะคะ ทองหยิบ ทองหยอดฝอยทองชีสนี่เป็นยังไง อร่อย อร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> เมล็ดทานตะวันขนมหม้อแกงเวลาคนบอกโอ้โหคุณแม่ต้องกินนะคะ เพราะมันเป็นของที่นิ่มๆ แล้วก็หวานๆ เราเห็นกันง่ายๆตามตลาด แต่ก็ อยากจะให้ลดละเลี่ยงนะคะ ลดละเลี่ยง ถ้าเกิดใครที่ฟอสฟอรัสยังอยู่ในเกณฑ์ก็ไม่เป็นไร ยังพอกินได้บ้าง แต่ถ้าเกิดฟอสฟอรัสเกิน มีอาการคันในผิวแล้ว อยากจะให้ลดละเลี่ยงนะคะ ก็ดีกว่าที่เราจะมีอาการตีรวนหลายๆหลายๆเรื่องนะคะ ดังนั้นค่อยๆลดไปทีละเรื่องนะคะคันในผิวเมื่อกี้ลินบอกแล้วนะคะ โพแทสเซียมนะคะ ทุกท่าน โพแทสเซียมค่ะ โพแทสเซียมส่วนมากจำง่ายๆว่ามาจากกลุ่มผักและผลไม้นะคะ ผักและผลไม้ ดังนั้นเองเนี่ยกลุ่มนี้จะค่อนข้าง ประเทศไทยค่อนข้างจะมีเยอะนะคะ อะไรก็ตามที่เหลืองๆนะ โพแทสเซียมสูงนะคะ กล้วย ฝรั่ง มะม่วง มะปราง มะม่วง ส้ม นี่นะคะ มะม่วงสุก โพแทสเซียมสูงทั้งสิ้นนะคะ รวมไปถึงผักสีเขียวๆเลยนะคะ ยอดกระหล่ำ ขึ้นช่ายกวางตุ้ง หน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งกลุ่มเนี้ย ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะคะ ว่าค่อนข้างที่จะอันตรายกับเรื่อง หัวใจค่อนข้างเยอะนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะก็คือตัวของโซเดียมนะคะ คุมอะไรบ้าง คุม3ตัวนี้แหละ โพแทสเซียม โซเดียม ฟอสฟอรัสนะคะ โซเดียมนะคะ 135 ถึง 146 นี่นะคะ ในกลุ่มโซเดียม โซเดียมทุกคนน่าจะพอทราบกันก็คือในกลุ่มเครื่องปรุงต่างๆ ซุปก้อน เกลือปลาร้า น้ำปลา ให้ใช้อะไรในการทำเป็นเครื่องปรุง ถ้าเกิดจะคุมอาหารจริงจังนะคะ ก็คือซีอิ๊วขาวสูตรปกตินะคะ ครึ่งช้อนชา สำหรับ1มื้อในการที่จะปรุงอาหารนะคะ มันจะค่อนข้างจืดแหละ ลินเข้าใจ แต่ว่าในระยะยาวนะคะ ก็จะทำให้เราสุขภาพดี สำหรับคนที่จะคุมอาหารเนี่ย รินอยากจะให้ทุกท่านเองเนี่ยคิดว่านะคะ คิดว่าเราเนี่ย เรากินมาเยอะแล้ว คิดยังไงไม่ให้เศร้า คิดยังไงไม่ให้เศร้า เรากินมาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็เราเนี่ยก็อร่อยมาจนถึงระดับหนึ่งแล้ว วันนี้มันแค่เป็นช่วงหนึ่ง ลินอยากให้แค่ช่วงหนึ่ง ขอให้คุณหลุดออกมาจากโซนอันตราย ระยะ4ระยะ5มันเป็นโซนอันตรายที่ยังไงคุณหมอก็อยากจะพาคุณเข้าไปฟอกไตค่ะ เพราะว่ามันเป็นกระบวนการรักษาแล้ว มันเป็นกระบวนการรักษา ดังนั้นเองนะคะ ถ้าใครนะคะ ถ้าใครที่ รู้สึกว่าตัวเองนะคะ อยากที่จะ ตัวเองอยากที่จะ ไม่อยากฟอกไตฟอกไตนะคะ ต้องบอกก่อนทุกคน มันไม่ได้เรื่องสนุกเลยนะคะ ถ้าคุณยังอยู่ในระยะที่คุมได้ แนะนำให้คุมนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณปล่อยให้ไปจนถึงฟอกไตเนี่ย 1คุณต้องเสียเวลาชีวิตนะคะ ฟอกไตวันละอาทิตย์ละ3ครั้ง ครั้งละแล้วแต่โรงพยาบาลนะคะ ที่ดินเจอลูกค้าบางคนก็ต้องไปรอตั้งแต่ตีสี่ตีห้า บางคนใช้เวลาอยู่ในโรงพยาบาล 3 4 5 ชั่วโมง พอออกมาจากการฟอกไตแล้วไม่ใช่จะดีนะคะ บางคนไม่ได้ดูแลตัวเองก็เหนื่อยเพลียเดินกลับบ้านไม่ได้ขับรถไม่ได้ ก็ต้องมีคนหนึ่งคอยดูแล คุณต้องเสียคนอีกคนหนึ่งคือแล้วต้องมีคนอีกคนหนึ่งเพื่อดูแลคุณ ดังนั้นวันนี้คุณมีโอกาสที่จะคุมอาหาร วันนี้คุณมีโอกาสที่จะยังแข็งแรงได้อยู่ อยากจะให้ฮึบสักนิดนึงค่ะ อะไรที่เคยอยากกินนะ อาจจะต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานหรือกินได้ ถ้ามันเป็นอันที่ไม่อันตรายมากนะคะ ทานได้แต่ทานแค่พอรู้รส ทานแค่พอ 1-2 คำแล้วหยุด ทานแค่พอ 1-2 คำแล้วหยุดนะคะ ดังนั้นเองเนี่ยมันเป็นเรื่องของ feeling การกินทั้งหมดเป็นเรื่องของอารมณ์ทั้งนั้นนะคะ อารมณ์ ดังนั้นเองเนี่ยถ้าเรารู้มีสตินะคะ ว่าตอนนี้เราแค่คุมขอให้ฉันหลุดจากแดนอันตรายไปอีกนิดนึงนะคะ ถ้าใครอยู่ในระยะ 4 ต่ำกว่า 20 ให้ความหวังค่ะ อยากจะให้ดันขึ้นไปถึง 40% นะคะ ถ้า 40% นะ คุณจะกินอะไรที่คุณอยากจะกินเนี่ย ก็กินได้ แต่ก็ต้อง ยั้งเหมือนกันค่ะ <laughs> แต่ยังกินได้นะคะ นึกออกใช่ไหมคะ ดังนั้นเองเนี่ยอยากจะให้ทุกคนมีความเชื่อนะคะ ว่าค่าไตมันขึ้นได้อยู่ที่เราส่วนหนึ่งอยู่ที่เรานะคะ แล้วถ้าใครนะคะ แล้วถ้าใครอยากจะมีความรู้ไว้ติดบ้าน ใครที่อยู่ไกลคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็อยากให้ท่านเนี่ยมีความรู้ไว้ดูแลเผื่อบางทีลืมนะคะ ก็สามารถที่จะ แนะนำตัวนี้ได้นะคะทุกคนตัวนี้นะคะอาหาร กินอย่างไรให้ไตฟื้นนะคะตัวนี้เป็นอัปเดตนะคะหน้าปกใหม่ใครมีตัวเก่าแล้วไม่ต้องซื้อตัวนี้นะคะเหมือนกันตัวนี้เป็นแบบอัปเดตใหม่ให้มันสวยงามนะคะเวอร์ชั่นทันสมัยมากขึ้นนะคะข้างในก็ยังเป็นสีเหมือนเดิมนะคะสวยอีกข้างหนึ่งเอาไว้เขียนจดเผื่อใครแบบมาดูไลฟ์ลินแล้วก็แบบ มีข้อมูลดีๆก็จดไว้นะคะตรงนี้แล้วก็สามารถเนี่ยพับได้ที่สำคัญก็คือข้างหน้านะคะเป็นข้อมูลความรู้นี่ นะคะตัวใหญ่มากนะคะผู้สูงอายุชอบมากเลยนะคะบอกโอ้โหคุณลินทำถูกใจมากตัวใหญ่นะคะแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะลินก็ให้สามารถที่จะ add ไลน์ลินตรงนี้มาได้เลยนะคะเนี่ยมีให้หมดเลยนะซึ่งเมื่อกี้บอกว่าผักผลไม้อะไรกินได้กินไม่ได้ใช่ไหมคะก็มีอยู่ในนี้ด้วยบางคนลืมนะคะคุณพ่อคุณแม่บางคนนะ ลูกบางคนนะคะคุณพ่อคุณแม่อยู่ไกลซื้อไปให้บอกคุณลินหูคุณแม่นี่กอดไว้ยังกับแบบกลัวลืมนะคะเพราะว่าทุกคนอยากมีสุขภาพที่ดีค่ะลินเชื่อแบบนั้นแล้วลินก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ยข้อมูลเหล่านี้นะคะ ข้อมูลเหล่านี้นะคะลินรวบรวมมาจาก แหล่งน่าเชื่อถือหลายแหล่งนะคะแล้วก็พร้อมกับถ้าคุณ ได้หนังสือนี้ไปนะคะสิ่งที่คุณจะได้เพิ่มเติมก็คือได้พูดคุยกับรินนะคะรินก็จะเป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพให้คุณสำหรับเรื่องเกี่ยวกับไตนะคะหรือโรคเสื่อมต่างๆคุณสามารถที่จะ add ไลน์มาพูดคุยกับรินได้นะคะหรือโทรเข้ามาคุยพูดคุยได้เลยตัวนี้มี25เมนูอาหารแล้วก็10เมนูอาหารหวานซึ่งทำให้การคุมอาหารของคุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตได้นานมากขึ้นนี้เป็นเรื่องของการคุมอาหารนะคะและถ้าใครนะคะคุมอาหารแล้วอยากจะมีตัวช่วยนะคะแล้วอยากจะมีตัวช่วยในการที่ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นซึ่งตัวช่วยเนี่ยที่หลายๆคนถามลินนะลินบอกเลยว่าลินแนะนำทานตามระยะโรคนะคะทานตามระยะโรค ระยะ1ระยะ2เนี่ยจริงๆแล้วคุณคุมอาหารได้ไม่ต้องซีเรียสเหมือนคนเป็นโรคไตนะคะแต่บางคนซีเรียสไงแต่ลินอยากจะย้ำในระยะ3ระยะ 3A 3B นะคะโดยเฉพาะระยะ 3B นี่เหมือนที่ลินบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นระยะ 3B แล้วคุณไม่มีอาการไขมันความดันนะคะคุณกินอูมิวันละ2ซองนะอูมิเป็นอย่างนี้ นี่ อันนี้ฮาร์ด umi Heart นะคะสองสีหลักๆที่แต่หลายๆคนมักจะเห็นนะคะ umi Heart เป็นสารอาหารในรูปแบบเจลนะคะเด็ดดูดได้เลยนำเข้าจากอเมริกาแต่ถ้าเกิดว่าคุณวิทย์นะคะคุณวิทย์เดชานะคะถามว่าทานเฉาก๊วยได้ไหมอ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะสวัสดีคุณวิทย์นะคะและลินอยากจะถามคุณวิทย์ว่าคุณวิทย์เป็นค่าไตระยะไหน เห็นไหมเพราะว่ารินบอกแล้วว่าไตแต่ละระยะคุมความจริงจังอ่ะไม่เหมือนกันถ้าคนทั่วไปนะกินเฉาก๊วยได้ไหมนะคะในนี้รินก็มีของหวานที่เป็นเฉาก๊วยได้เช่นเดียวกันแต่ว่าเราอาจจะต้อง เราอาจจะซื้อทานได้นะคะแนะนำให้ทานแต่เนื้อเฉาก๊วยน้ำเชื่อมไม่ควรทานนะอย่าเพิ่งซดน้ำเพลินนะคะอาจจะกินได้แค่พอจิบๆนะแต่ว่าไม่ควรซดน้ำเพราะว่าน้ำตาลสูงนะคะเฉาก๊วยก็เป็น1นะคะนี่เห็นไหมนี่สรุปทานได้นะคะคุณวิทย์ขอบคุณมากๆนะคะที่พิมพ์ถามมาและถ้าเกิดว่าคุณวิทย์อยากที่จะขึ้นทางด่วนสุขภาพนะให้เซลล์ไตมันได้ฟื้นฟูนะคะก็สารอาหารรูปแบบเจลตัวนี้นะคะอ๋อ GFR 61 ก็คืออยู่ที่ประมาณระยะ 2 ปลายๆเนาะ ระยะ 2 ปลายๆเกือบ 3A เห็นไหมคะดังนั้นเองเนี่ยก็สามารถทานได้ค่ะคุมให้ขึ้นไปถึง70นะคะคุณก็จะเป็นคนที่เคยเป็นแค่โรคไตระยะ2นะคะคุณก็จะเป็นโรคไตระยะ2ต้นๆนะคะคุณวิทย์นะคะซึ่ง ถ้าเกิดใครนะคะสนใจเรื่องสารอาหารสุขภาพขึ้นทางด่วนสุขภาพนะคะก็สามารถทานได้ตามระยะของโรคนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะฟื้นฟูเร่งด่วนนะอยากจะฟื้นฟูเร่งด่วนรินแนะนำเซตนี้ นะคะรินแนะนำเซตนี้ บวกกับหนังสือถ้าบวกกับหนังสือด้วยจะอยู่ที่10600 10600ถ้ารวมหนังสือด้วยนะคะกับเซตโปรโมชั่นนี้นะคะก็สามารถที่จะ สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะต้องบอกทุกท่านก่อนว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก สำหรับบางคนที่อาจจะสูงอายุหมดแรงนอนติดเตียงแล้วอยากจะฟื้นไวหรือบางคนใจร้อนนะคะคุมอาหารแล้วก็รู้แหละว่ามันดีได้ไม่สุดนะคะเราต้องมีอะไรเข้าไปช่วยก็แนะนำนะคะเซตตัวนี้ จากอเมริกานะคะ ขอบคุณคุณวิทย์มากๆนะคะสำหรับคำถามและถ้าใครนะอยากที่จะพูดคุยกับรินเพิ่มเติมนะคะหรือ สอบถามข้อมูลนะคะเรื่องเกี่ยวกับสารอาหารหรือเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องไตนะคะจริงๆรินดูแลเรื่องไตเบาหวานไขมันความดัน NCDs ทั้งหมดที่เป็นโรคความเสื่อมนะคะแล้วก็มีสารอาหารที่เป็นรูปแบบเจลเนี่ยทั้งหมดหลายสีมากเลยทุกคนดูสิ อย่างกับมณีเจ็ดแสงนะคะพูดคร่าวๆนะคะตัวนี้เป็นตัวปรับสมดุลเลือดนะคะสำหรับใครที่ชอบทานเนื้อสัตว์ปิ้งย่างแล้วกลัวมะเร็งลำไส้ตัวนี้ช่วยได้นะคะป้องกันนะ มีพรีไบโอติกอยู่ในนี้นะคะเป็นตัวที่ช่วยอาหารนะแล้วก็เฟรกนะคะ เฟรกนี่ข้อเข่านะคะวิสนี่สายตาเอ็กโซนี่นอนหลับคลายเครียดนะคะแล้วก็umi Heart เป็นตัวที่ดูแลขายดีนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะยังไงเดี๋ยวคุณวิทย์ถามเพิ่มเติมไว้ได้นะคะยังไงถ้าใครดูจากใน YouTube ก็สอบถามเพิ่มเติมได้แล้วก็ใครที่อยากจะให้ลินช่วยดูค่าเลือดแคปหน้าจอนี้ Line @gelsociety นะคะแอดมาคุยกันพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ